เดินทางมาถึงคู่เอกของรายการศึกต่อชัยวัฒน์บวกรวมคนคนแปดริ้วครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ในวงการมวยครับ และก็ของสนามมวยเวทีราชดำเนินครับเก็บค่าดูค่าชมได้ สามล้าน หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทชาวต่างชาติเพียงหนึ่งร้อยสิบแปดคน กล้าทุ่มทุนจัดมวยต่างศึกต่างสายมาเจอกันครับแฟนหมัดมวยให้การตอบรับเพียบกระดานสะอาดด้วยนะครับ เรียกว่าตั้งแต่ตั้งโปรแกรมจนถึงวันชกไม่มีใครเปลี่ยนไม่มีใครถอนครับทุกคนพาเหรดขึ้นเวทีทั้งหมด ธนญชัย ทอแสงเทียนน้อยครับเจ้าของฉายาเพชรคลาดกะโหลกไขว้ นักชกจากหนองหงบุรีรัมย์ครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ทำศึกดาร์บี้ไฟท์ครับเจอกับทางด้านของเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับจากหนองกี่บุรีรัมย์เช่นเดียวกันครับ หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับโอ้โหเจอศอกของเมืองไทยไปครับทางด้านของธนญชัยนี่เป็นยกที่สองนะครับวันนี้ให้ดูกันเต็มอิ่มครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์แล้วก็ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ คู่เอกของรายการวันนี้ไว้ครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการสินชัยจุลวงศ์งัดศอกซ้ายเจอศอกซ้ายคืนครับ ปล่อยตัวมาในยกที่สองนี่ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของธนญชัยต่อสิบเก้านะครับ เคยชนะมาเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเอาเจอกับปั้นของธนญชัยบ้าง แข้งซ้ายครับ ธนญชัยแหมกระแทกหมัดซ้ายครับเมืองไทยครับแทงเข่าขวาครับรูปร่างนั้นร้อยกว่าเห็นชัดเจนครับ ฟอร์มล่าสุดนี่ของเมืองไทยนี่ แพ้เสกสรรที่สุราษฎร์ธานีนะครับที่เกาะสมุยครับ และก็ไปแพ้น็อกนักชกญี่ปุ่น ส่วนธนญชัยครับ ทำศึก ล่าหำเดือดครับก็เสมอกับเสกสรรมาครับ แข้งซ้ายครับธนญชัยเจอเข่าซ้ายของเมืองไทยครับ แทงเข่าซ้ายครับเมืองไทย กำปั้นซ้ายธนญชัยครับเจอเข่าซ้ายยาวๆของเมืองไทยครับเอ้าเจอปักศอกซ้ายอีกหน้าหงายเงือบครับงัดศอกซ้ายครับ โอ้โห มีทุกอย่างเลยนะครับ มีทั้งทัดมาลาฝานลูกบวบแกมีหมดเลยครับธนญชัยครับเรียกว่าศอกสองข้างนี่เหมือนมีดเลยครับชวัดเฉวียนไปมาครับ เจอแข้งซ้ายครับตัดล่างวางซ้ายครับธนญชัยครับดีคนละอย่างครับนี่แม่พิงเชือกกันอยู่ฝั่งนี้ครับให้ช่างภาพนี่บันทึกภาพกันชัดๆไม่ไปฝั่งโน้นเลยครับยกนี้ทั้งยกนะครับอ่าที่ตั้งข้อสังเกตไว้ เนี่ยครับเลาะเชือกอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งสื่อมวลชนฝั่ง วี ไอ พี เนี่ยครับแม่งัดศอกขวาครับเมืองไทยธนญชัยผลักออกกำปั้นซ้ายโอ้ยเจอเตะขาหน้าครับ เสียหลักหน่อยครับ กำปั้นซ้ายครับ อืมจะฟันศอกไม่โดนครับเมืองไทยครับ ธนนชัยกำปั้นซ้ายโอ้โหเต็มกกหูครับโอ้เจอกำปั้นซ้ายแต่ว่าฟันศอกขวาคืนครับฟันศอกซ้ายครับ กระแทกหมัดขวาแล้วก็หมดยกสองครับโอ้โหมึนเหมือนกันครับธนนชัยมึนเข้ามุมไปเลยครับ เจอศอกขวาศอกซ้ายครับเจอเพลงศอกครับ โอ้โหเข้มข้นเร้าใจจริงๆครับ ดาร์บี้ไฟจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่เป็นนักชกคนสุดท้ายหนึ่งในห้านะครับของค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมของเสี่ยแขก ก่อนหน้านั้นสี่คนชนะไปรวด เริ่มจากนู่นแหละครับ เจ้าก้าวหน้าหรือน้องเบียร์ครับวันฉลอง พระจันฉายปกรณ์ครับ แล้วมาเนี่ยครับคนสุดท้ายครับ ความได้เปรียบนี่อยู่ที่ทางด้านของเมืองไทยนะครับพลิกกลับมาได้เปรียบ เจ็ดสี่ ครับ เพลงศอกเร่าร้อนเหลือเกิน ธนนชัยไม่มีทางเลือกแล้วครับสถานการณ์นี้ชักจะเสียเปรียบแล้วนะครับ ต้องลุยหนักเลยครับ ปกติก็ถอยหลังไม่เป็นอยู่แล้วครับ คือทั้งคู่เป็นทรงถอยหลังไม่เป็นเอ้ากำปั้นซ้ายสวยครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับธนนชัยเมืองไทยแข้งซ้ายครับเจอฮุกขวาแทงเข่าขวามาครับเมืองไทยงัดศอกขวาครับโอ้ศอกทำงานดีเหลือเกินครับเมืองไทยวันนี้ งัดศอกขวาครับเจอกำปั้นซ้ายครับแทงเข่าขวาครับเมืองไทยครับถีบขวาไว้ธนนชัยไม่สนครับฟันได้ฟันไปครับยังไม่แตกสักอย่างครับแม่วางแข้งซ้ายอุ้ยต่อยซ้ายลำแม่ต่อยซ้ายบริเวณใบหน้าโอ้ต่อยซ้ายลำตัวครับเมืองไทยครับ งัดศอกขวาครับโอ้ธนนชัยได้นะครับเมื่อสักครู่ต่อยครับ แต่เมืองไทยมางัดศอกแล้วก็แทงซ้ายขวางไว้ โอ้ย แทงเข่าขวามาครับเมืองไทยครับ เอาละครับมาผ่อนเกมกันหน่อย ไม่รู้เป็นไงนะครับ ชอบเลาะเชือกฝั่งนี้กันจังนะครับเอาละครับอยู่กลางเวทีเอาล้มครับเมืองไทย อ้าวพลิกอ้าวขอคืนบ้างครับแหม อายุไล่เลี่ยกันเลยครับ แทงเข่าซ้าย แม่ฟันศอกขวาครับเมืองไทยในสายศึกเกียรติเพชรธนนชัยนี่ทรงชัยครับแทงเข่าโอ้เสียหลักล้มอีก ต่อยซ้ายลำตัวครับธนนชัยครับ เมืองไทยผลักออกวางแข้งขวาเจอกำปั้นแม่มีล่างสลับบนเอาล้มลงไปอีกแล้วครับโอ้ก้นจำเบ้าครับถึงกับมองหน้าทีมงานทีเดียวครับเมืองไทยครับ เจอกำปั้นซ้ายครับ ล็อกรัดครับให้เมืองไทยตีลำบากแม่จะดันให้ล้มไม่ล้มอีก โอ้ย เอาละครับยุ่งแล้วครับตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์แทงเข่าขวาครับเมืองไทยครับ ธนนชัยโอ้นี่แหละครับ กวาดล่างครับล้มทั้งยืนครับ กำโอ้โหปักศอกซ้ายเซเลยครับเอาขาสั่นครับเป๋ครับเมืองไทยเป๋แล้วครับโอ้เจอศอกครับโอ้หมองูตายเพราะงูหรือเปล่าครับ กำปั้นซ้ายครับโอ้โหเมืองธนนชัยโอ้เมืองไทยโดนแล้วครับ แต่ว่ากัดฟันเดินเข้าหาครับหมดยกที่สามครับโอ้เร้าใจสุดๆครับพี่น้องแฟนมวยครับ อ่าเสียดายครับซุ้มเสียงผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแม่ ไม่งั้นอรรถรสน่าจะมันกว่านี้ฮะ กราบขออภัยครับ นี่แหละครับชูขึ้นมาสองนิ้วสู้ตายครับ อ่ามีทั้งสู้ตายมีทั้งสู้แล้วไม่อยากตายครับตลาดหลักทรัพย์เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วนะครับ กลับมาเป็นทางด้านของธนนชัยได้เปรียบอีกแล้วครับ สองหนึ่ง ชูหล่อครับราคาจริงอยู่ที่ สามหนึ่ง ครับ ทางด้านของธนนชัยนะครับ ได้เปรียบ สามหนึ่ง ครับดูฮะ เป็นต่อเป็นรองพลิกไปพลิกมาทุกยกนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่ามวยได้เล่นครับได้เล่นกันทุกยก เซียนมวยแฟนมวยเข้ามาดูสนามนี่นอกจากได้ดูความ หน้าประวัติศาสตร์วงการมวยแล้วก็นี่แหละครับ ได้วัดดวงครับ อืมเอาละครับ ต้องเดินเร็วเลยนะครับทางด้านของเมืองไทย สถานการณ์กลับไปเป็นรองอีกแล้วครับ โอ้โหกองเชียร์ พี เค แสนชัยนี่ชักจะใจห่อเหี่ยวแล้วครับไปพลาดเจอศอกครับเอาแข้งขวามาครับ แทงเข่าซ้ายครับธนนชัย ชักจะชักจะตีไม่มีเสียงเชียร์ ถีบออกครับธนนชัย แทงเข่าครับเอาหัวทิ่ม แข้งซ้ายครับเมืองไทยดันครับ ตัดล่างครับธนนชัยครับกำปั้นโอ้ยไม่ใช่กำปั้นครับศอกครับเอาศอกเจอศอก หน้าหวาดเสียวครับอุ้ยเจอศอกกำปั้นซ้ายครับธนนชัย แทงเข่าซ้ายมาแล้วก็ดันล้มครับโอ้โห เรียกว่าแก้กันช็อตต่อช็อตทีเดียวครับ ชาวต่างชาตินี่หวาดเสียวครับ วันนี้หนึ่งร้อยสิบแปดคนที่มาดูมวยวันนี้นะครับพี่น้องแฟนมวยครับผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับมวยไทยอย่างมหาศาลครับ บอกต่อๆกันไปครับมาเมืองไทย มาดูมวยไทยครับไม่ใช่มาเที่ยวผู้หญิงไทยครับมันหมดสมัยไปแล้วครับ ไม่ใช่ว่าพัทยาพัดพงแล้วไม่ใช่แล้วครับทุกวันนี้นี่ราชดำเนินลุมพินีครับ แล้วก็อีกหลายๆสนามครับจากการถ่ายทอดสด กำปั้นซ้ายโอ้โหเจอเข่าซ้ายของเมืองไทยครับ เมืองไทยพยายามเร่งขึ้นมาครับใช้เหลี่ยมมาแทงเข่าขวาครับฟันศอกซ้ายครับ โอ้รับเยอะไปหรือเปล่าครับธนนชัยดันออกวางแข้งไม่ถึงเอาแทงเข่าขวาครับเมืองไทย ธนนชัยง้างฟันศอกซ้ายคืน เมืองไทยไม่สนครับแทงเข่าขวาครับเจอกำปั้นซ้ายของธนนชัยครับเมืองไทยแทงเข่าขวาครับ แล้วก็รัดเผาเวลาครับธนนชัยขณะที่เมืองไทยน่ะตีไปเรื่อยครับ กรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับเหนื่อยหน่อยครับผลักออก แม่ต่อยซ้ายไม่ถึงครับ ต่อยซ้ายลำตัวครับเจอเข่าครับกำปั้นซ้ายของธนนชัยเจอหักหัวทิ่มครับ โอ้คอแทบหักครับ หัวปักพื้นเลยครับ เนี่ยครับชาวต่างชาตินี่ดูแล้วก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้าครับ แม่ เร้าใจจริงๆนะครับ มันสุดยอดมากๆเลยเจ้านายโอ้ยกำปั้นซ้ายของธนนชัยกำปั้นซ้ายแต่ว่าเมืองไทยไม่สนครับแทงเข่าซ้ายครับ ดึงมาล้มครับล้มลงไปทั้งคู่ครับ โอ้เรียกว่าใส่กันไม่หยุดเลยครับ โอ้ทำได้ดีเหลือเกินครับเมืองไทยแล้วก็หมดยกครับโอ้ธนนชัยไปรับเยอะครับ ในยกสี่ครับ โอ้โหสถานการณ์เปลี่ยนอีกแล้วครับเปลี่ยนกันทุกยก โอ้โห เปลี่ยนเสิร์ฟไปอยู่ที่ทางด้านของเมืองไทยนะครับพลิกกลับมาต่อ ห้าหนึ่ง ครับ อ่านี่แหละครับคลื่นมหาชนคนมวยครับ แน่นจริงๆครับราชดำเนินครับชามอ่างยักษ์ จะใหญ่ขนาดไหนก็เล็กลงไปถนัดตา เอาละครับธนนชัยเดินครับกำปั้นหนึ่งสองสามแต่ว่าเมืองไทยครับบวกบวกหมัดคืนแล้ววางแข้งธนนชัยนี่เคยพลิกร้อยละบาทเอาชนะเสกสรรมาแล้วนะครับ ต่อยเสกสรรได้นับปลายยกห้าเป็นรองแบบนี้ครับ เป็นรองราคาแพงกว่านี้ด้วย แต่ว่าเมืองไทยครับก็รู้แล้วครับ แต่แกไม่ไม่บังเลยฮะเมืองไทย กล้าเปิดหน้ารับเหลือเกิน มั่นใจในสภาพร่างกายของตัวเองมาก เนี่ยครับ แกกาดมวยเหมือนตั๊กแตนนะครับเหมือนหมัดตั๊กแตนนะครับเมืองไทยครับอ้าวเจอตัดล่างครับ ธนนชัยเดินลุยต่อครับ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ชมกันเต็มอิ่มนะครับแฟนมวยครับถือว่าร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครับภาพนี้จะจารึกอีกยาวนานครับ กำปั้นซ้ายขวาครับขอบคุณราชดำเนินครับ คุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลโปรโมเตอร์ก็ดรกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ประธานจัดสจวิชิตอองละออนะครับสจต้อยแปดริ้วครับโอ้โหโยนเข่าขวามาครับเมืองไทยเจอกำปั้นซ้ายของธนนชัยครับ คนหนึ่งจะต่อยครับคนหนึ่งจะแทงเข่า โอ้แต่เมืองไทยนี่น่าหวาดเสียวตรงที่เปิดหน้ารับเนี่ยครับ อ้าวครับเนี่ยโดนจนได้ครับโดนจนได้แม่ครั้งนี้ถีบออกมาก่อน เอาละครับไม่ไม่เสี่ยงเหมือนกันครับเมืองไทย ไม่ทราบว่าคุณแม่นี่มาเชียร์หรือเปล่านะครับปกติคุณแม่เมืองไทยมานี่มาไม่เคยดูลูกชายนะครับแต่ว่าอยู่ที่มุมครับ ยืนพนมมือแล้วครับแล้วก็หันหลังให้เวทีฮะเออ <laughs> บางคนถามว่าจะมาทำไม ก็เป็นกำลังใจให้ครับให้ลูกได้เห็นหน้า แต่วันนี้ไม่เห็นครับเอาหมัดหนึ่งสองแล้วก็มาแลกกันอีกในช่วงปลายยกครับโอ้โห มันหยดติ๋งติ๋งเลยครับต่างคนต่างมั่นใจครับ กรรมการข้างล่างสามท่านมีอนันต์เมฆสวรรค์วรศักดิ์ภักดีคำและณรงค์รวมจิตครับ รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลย กรรมการสินชัยจุลวงศ์ครับรวบรวมคะแนนและชูมือไปที่ทางด้านของนู่นแหละครับเมืองไทยครับเป็นฝ่ายพลิกไปมาชนะธนนชัยมวยคู่นี้มีภาคสองแน่นอนภาคสามครับขออภัยครับ คู่อื่นนะครับเมธีเอาชนะโชคนำชัยสิทธิ์จากกุ้งนะครับเพชรมรกตทีเด็ดเก้าเก้าก็แพ้ก้าวหน้านะครับสปรินเตอร์ก็แพ้นอกวันฉลองนะครับโดนเตะก้านคอพระจันทร์ฉายนะครับเอาชนะคะแนนเก่งกล้าปกรณ์ ตัวเล็กใจใหญ่ชนะเด่นพนมพันพยัคฆ์ชนะปากกาเหล็กแสนแพ้แสงมณีแล้วก็ธนนชัยครับแพ้เมืองไทยครับไปฟังบทสัมภาษณ์นักมวยกันครับ